สู่ขวัญข้าวก็ยังสู่ขวัญข้าว
มันก็ ครบรอบปีได้ปีนี้ก็มีปีหนึ่งมีเทียเดียวหั่นเนี่ย
เออบ่เป็นหยังคือต้องสู่ขวัญข้าว
บ่สู้จั่งใด ขวัญเขาเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่โบราณโบราณเหมือนเด้ต้องสู่ขวัญขึ้นเล้าแล้วก็ต้องสู่ขวัญ สู่ขวัญแล้วจังเอาไปขายได้เด้ว่าซั่นบ่ได้ขายเด้ <laughs> สู่ขวัญให้เพิ่นแต่ก่อนเด้อ
เป็น หยังคือต้องสู่ขวัญเป็นหยังคือต้องสู่ขวัญ
แกเป็นจังใดแล้วเพิ่นก็พาเฮ็ดมาแต่โบราณโบราณน่ะเนาะ สู่ขวัญเด้อ
ก็คือเกี่ยวข้าวแล้ว
อยู่ทงอยู่ทาก็เอาขึ้นมาแล้วก็มาสู่ขวัญซะเกิน ยามลงก็ไปบอก ยามขึ้นก็บอกขึ้นมาแล้วก็มาสู่ขวัญ ให้มาอยู่เล่าอยู่ บ้านอยู่เฮียนหั่นตัว ก็จังซั่นแล้วเฮ็ดมาปีหนึ่งก็มีเที่ยเดียว เที่ยเดียวก็มันต้องมื้อ ออกไม้สามคำเดือนสามเด้มื้อดีมีมื้อเดียวแต่ละปีมีมื้อเดียว ครบรอบ ก็เฮ็ดตามประเพณีนั่นล่ะ เพิ่นพาเฮ็ดมาแต่
ตั้งสมัยก่อนบุบ่
สมัยโบราณโบราณแต่100 ปีแล้วล่ะหลายร้อยแล้ว <laughs> หลายร้อยแล้ว ผู้เฒ่าตายไปหลายแล้ว
แต่ว่าข่อยแต่เช้าคักเด่น
อืม
ขนาดเช้าเด่น
ผู้เฒ่าก็บ่มีตีมีที่เฒ่าส่ำนี้ล่ะ
เออนี่ละเท่า เท่าสุดแล้ว60
70แล้ว
บอกไม่สามคำเย็นสามนายตัวนี้เอ้ยบอกให้แม่อื่น ผู้ล่วงลับไปแล้วคือ พ่อหนุ่มไปแม่วีน้องหน้า ไปพ่อใหญ่ผ้าน้องหน้าพ่อใหญ่หนุ่มน้องหน้าพ่อเกียกน้องหน้า นาย
ไปใส่ยอดกล้วยยอดอ้อยก็ใส่แล้ว
เป็นหม้อเป็นปลา มีหลายอย่างหลายแนวมีเบียร์มีเหล้าเอาพากันกินกันแก่ ไปจากที่ไหนมาเมื่อพี่น้อง
พี่น้องป้องปายมาหมด
เอิ้นหมดหมู่มาเตบัดไปกินเหล้าคือเอิ้นหมู่ไปกินนี่แต่เอิ้นหมู่มา
เอิ้นผู้เดียวมาเบิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธละกวตาธรรมกลวตาสังฆลวตาบุกาขอคารวะคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมคุณแก้วสามประการ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบูชาคุณพระพุทธเจ้าขอบูชาคุณพระธรรมเจ้า ขอบูชาคุณพระสงฆ์จง <coughs> ขอบูชาคุณพระอินทร์จงมารับเครื่องสักการะบูชา ของพวกผู้ขานี้เถิด <coughs> อีสังเมปตุมังกตวาทิปัญจานายนากวยังวจสาสุปากาเลนมนัสสัญจาสุขันตคาพุทธคาละวตา ธรรมคาละวตาสังฆาคาละวตาสีฆาคาละวตาปมาติคาละวตาอภมาสคาละวตา ปฏิสันทาคาละวตากัลยาณิวัตตาโสวจัสตาอหังพันเต <coughs> พุทธสาบูชามหาเตชวันโตธรรมสาบูชามหาปัญญวันโต สังฆสาบูชามหาโภควโหติโลกนะทังอภิบูชายามิอคีปหูภูปังสิเลกตวากปะโคปิลูโป มหาปัญโยทาเลนโตปิตกัตตยัง นิพพานังปรมังสุขัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ วาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อ๋อคือสีสันสันวะ
ต้องเบียกว่าน่ะ
เอามาแก่จักหน่อยกันคือสีสันสันวะ
โอ้ให้เอาหมอพ่อเนี่ย
ปากก็บอก เกคาเมจรูเปติลิติคาลตเตจันลิเขวิมาเนทีเปละเทจาคาเมตลุวนาคาเมเขหาวัตมิเขเต
หมอสูหมอสู
ภุมมาจวันตุเทวา อันจลาจลาวิสเมยกากันตปนาคาติสันตาสันติเก ยังมุนีละวจนังสาโวตนันตุ ธรรมสาวนากาโลยมทันตาธรรมสาวนากาโลยมทันตาธรรมสาวนากาโลยมทันตา สาธุเทวดาเจ้าผู้ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านเมี่ยงปกปักรักษาคนดี ผู้ข้าขออาราธนาขอให้ลงมา เยี่ยมสมพรมาเป็นสักขีพยาน ทำพิธีสู่ขวัญเขา เจ้าหลายเจ้าอยู่นี่3-4เจ้าละ ของผู้ใดแน่ล่ะฮะของแม่สมบุญ ของแม่นาฏของ แม่ นาทินของแม่วาสนาบ่ของแม่โอบ่ นี่ล่ะแต่ละคนก็มาร่วมกัน ทำพิธีสู่ขวัญเขาตามประเพณี แต่ละปีก็มีมือเดียวนี่ล่ะ ขึ้นดอกไม้3 คำเดือน3ไก่เทวดาเจ้าก็จงลงมา เป็นสักขีพยาน มีการเสี่ยงทาย โศกทาย ชะตาปีนี้มันสิเป็นจั่งใด ให้ เทวดาเจ้าจงบันดลบันดาลให้เห็นอยู่ในข้างไกลหรือเลือกใคร มีโชคมีลาภบ่ ที่ละบอกเลขก็ดีเด้อ <laughs> สาธุ สีสั้นๆว่ะหนาวว่าง
ใส่ก่อนเป็นเบรกก่อนนิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สีเสียปีนี้เป็นปีเฮาผู้พระเจ้าให้คอยคุ้นขวนก็ว่าดีมือนี้วันนี้ หมอสั่งให้ได้เขาห่วงหนาก็ว่าดีมือนี้วันนี้หมอสั่งหน้าได้เขาห่วงก่อนก็ว่าดีมือนี้วันนี้ เอาเบาเขาเฮี้ยงสาวก็ว่าดีมือนี้วันนี้ฟันเต่าให้แพ้ก็ว่าดีมือนี้วันนี้ เอาสร้างเขาห้องก็ว่าดีมือนี้วันนี้ เต่าบุญเฮี้ยงขึ้นปราสาทก็ว่าดีมือนี้วันนี้ผู้ฉลาดก็มาฟังธรรมก็ว่าดีมือนี้วันนี้ เศรษฐลูกไผ่มาเบิกใบสีก็ว่าดีมือนี้วันนี้เศรษฐีมาเบิกเงินคำก็ว่าดีมือนี้วันนี้ <coughs> สีเสียมือนี้แม่นมืออมตะโชคตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้ว ขุนนางดาแจ้งแล้วจึงย่อว่า โอกาสาโอกาสาถึงฤดูเดือนหาฟ้าห้องเดือนหกฝนตกฟ้าห้องหำฝูงหมู่เจ้าหน้าจึงไปหาผ้าและหาขวานดาบคมบางเขียนไม้ แบกไปใส่ป้าไม้ไปหนา <coughs> ตัดโกกตีนปลายให้เปียกออกเอาแต่แกนแม่นแล้วจึงแบกออกมา ถึงเจ้าหาว่างไว้แต่ลางฝูงหมูสางเขาจึงมาดูปุนที่หูเขาหัก <coughs> มีงอนแต่ใหญ่พะเนียงหาแบกไปหน้าให้แหกมีแอกง้อพาดคอควายเขาห้องเสือก ไถของพ่อควายแห้งถือแข่งเพื่อหักไม้ไถลวดไว้หลายวัน กาดใหญ่ไปทั่วให้วันเขาใส่ในตมพระพรมตกแดงหากแบ่งออกเป็นใบพร้อมกันไปลกออกหาตอกมากิ้วมีดปาดเลี้ยวใบเสีย เอาไปตั้งผสมจุ่มนุ่มเหลียหลายเดียลาดคาดแล้วจึงเอากามาดำ บากใส่ตมใส่พองก็จึงได้หลายต้นดำหนหน้าหนหลังไปมาตามภาษาไทยหน้าและไทยนอก ดำขอบและดำกลางดำเฮืองน่านก็จึงได้หลายต้น จึงเรียน12ก็จึงเลี้ยงกกเหี่ยวเขาเกี่ยวแล้วตากไว้สู่ให้สู่คัน2-3 วันจึงไปกู้แล้วขั้นแล้วแก้วหาบใส่ไว้ในล้านกองกันขึ้นเหมือนดังกองถาด <coughs> หอดมืออาจแล้วแล้ววันดีเขาจึงมั่งเจ้าลงมาก้อนสันเขาจะตีก้อนนี้เขาจะฟาด เขาเอาเจ้าไปตั้งไว้ในล้านเสือพาดเดียดาดเหลียหลาย เอากล้วยมายำยี่พวงกุลีควงไงเวียนเบี่ยงกวงมือใส่ถือเสียกล้วยมือขวาถือขอตีต้อยตีคอยตีแห้งตีปากตีแปกตีเด็กแหลกจึงเอากล้วยออกจึงบอกเท่านี้เป็นพอให้และพอหน้าให้ไปหาหนามค้อมและหนามไผ่มากวดกล้วยเพียงเสียแล้ว จึงบอกเมียเจียนเจียวผู้อยู่ในเฮียนให้หาเหล่าเต้าดองยาหาลุงตาพี่น้องเอาใส่กองกองขึ้นให้เป็นกอง <coughs> จึงไปขวนขวายหาศิลาเมียงหมากมีตองอ่อนและตองเขียวมียอดคูนยอดย่อเขียวอ่อน มีกระจร กูหอมงาม <coughs> ตามภาษาของโลกมีไก่ผูโอกบลบวนสะสมควรปูลาดมีขอขาดขั้นลาว ไฟแหลมเง่าซากลากมีเสียผ้าอาภรณ์ขาวดีมีตั้งเทียนช่องสีติดไต ผ้าอ่อนไทยม่งคุณบุงทีนวย ตั้งสวยรวยเดียระดาษหินควายควงเหลือแต่แหลวหนางว่าปักใส่ชีแก้เราดูเฮืองงามมองอาจ เจียงไปอาราธนาอาจารย์ผู้ตลาดมาสูตรคูณขวาน <coughs> ว่าสีสีมือ ปี มือนี่แม่นมืออมุตตโศก สีสีให้เจ้ามันเหมือนหินผาแอนให้เจ้ามันเหมือนแดนประจวงประจันให้เจ้ามันเหมือนสันเขาไกลลาด ให้เจ้ามันเหมือนอากาศสูนควร ว่ามาเยอะขวนเด้ย <coughs> ขวนนางเขาเจ้าและนางเขาเหนียวก็ให้มาเสียมือนี้วันนี้ ต้นเขียวเขียวเขากำต้นดำดำเขามาเขือ ก็ให้มาเสียมือนี้ห่วงมือนี้วันนี้ห่วงเพื่อเขาก้องแอวเขาเขียวงูเสือผู้พร้อมวันนี้ห่วงฮี่เขาอ้วนน้อยเขาขี้ควาย เม็ดสวยเขาห่วงสร้างเม็ดขวางเขาลาดเทียนเม็ดไล่เวียนก็มันเขาหมาแยงเขาจึงแบ่งไว้ถาหมูไทยไก่ เอาแต่เขาก็เซิงห่วงมุยอุ้ยหุยนั่นเขาดอแดงเม็ดแดงนั่นเขาเลียดแหดเม็ดแจบนั่นเขาเลี้ยงเป็ดเม็ดที่นั่นเขามากอกเม็ดนองนั่นเขามันหอม กินนัวแม่นเขาปลาเสือพาดพร้อมเขาหมักโพหอมพะโลแม่นเขาห่วงสร้างเต็มให้ ก็ให้มาเสียมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาจากปากมังตัวคอไล่ให้เจ้ามาจากปากควายตัวเขางองให้เจ้ามาจากปากช้างตัวงางง ให้เจ้ามาจากปากกวางและกระต่ายให้เจ้ามาจากปากนกจิบและนกจาบคาบเขาขัวบินหนีไปเจ้ามาจากปากนกเขาตัวเชี่ยนขาบมาจับเหี้ยวและไปพุ่ม ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาอยู่เรา ให้เจ้าอยู่สวัสดีกิน10 ปีอย่าได้บกยก10 ปีอย่าได้ลง <coughs> ว่ามาเออขวัญเอ้ยเจ้ามาจากปากมังตัวข้อแดงจากมาเพียงแก้งตัวปีกอากระซ่าขาดกระบุงแข้ง ขั้นเราแท่งหักข้าบาเจ้าอย่าได้ตกใจเด้อนางเด้ออีต้องปุ่งเขาลักแกงต้นอ้อยลำทอขาก็ได้มานี่แล้วอ้อยปลาลำทอแข้งก็ได้มานี่แล้วต้นเขาแข้งเทพาขวัญก็มานี่แล้ว มีผู้พันและหมากอ่อนมีกระจรจันคูหอมงาม ตามภาษาของโลกมีไก่ผูกตัวสอนนกยุงและห่านบินผ่านฟ้าขวงขี้แล้วมันมีทั้งเพียกหัวสั้นมีทั้งมันหัวซอง พี่น้องแหวนหลายตายายแหวนมากว่ามาเยอะขวัญเด้ย ให้มาอยู่เล่าพื้นแผ่นสนอนเพียงเพิ่นตักไปต่ำเจ้าอย่าหักสักกะลั่นเจ้าอย่าฟง เทใส่ดงเจ้าจะได้บินหนี <coughs> เม็ดหนึ่งนั่นตักไปท่านสุกเสาคำเหลือหลายเม็ดหนึ่งนั่นตักไปขายซื้อกล้วยของอ่องเม็ดหนึ่งนั่นตักไปซื้อของก็ได้เก้ากำเม็ดหนึ่งนั่นตักไปซื้อคำก็ให้ได้90,000เม็ดหนึ่งนั่นตักไปสู่เมียก็ได้เมียมานั่งอยู่เฮี้ยนขายเขา เม็ดหนึ่งนั่นไปเราผู้เฒ่ามาเราขายของ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เป็นเทศใจดงเจ้าจะได้บินหนี ให้มาเลี้ยงชีวิตอินทรีย์ทั้งโลกบริโภคพระพุทธศาสนาทุกคำเศร้าตาบท่อเท่าหาพันวัสาก็ข้าเตือนสาธุ <laughs> น้ำนี่คือน้ำปัญญาเพิ่นให้ซื้อมาว่าน้ำสุราเมลัย กันบ่สิทธิ์ก็บ่แพ้พ่ายกันสิหลายน้ำเราก็บ่มากน้ำเราภาคแตกออกจากกันพันธุลีไปทุกแห่งแบ่งกินไปทุกพ่ายยายไปทุกกำ น้ำเราฟงไปแห้งหนใดก็จะพาแพ้ขาเสือกสัตว์ น้ำเม็ดหนึ่งนั่นฟงไปบูรพา ให้จะมีสติปัญญาเหมือนดังพระเจ้ามโหสถให้จะมีใจอดเหมือนดังพระเตเม เม็ดหนึ่งฟงไปทั้งอาคเนให้จะมีเคหางหลังใหญ่ <coughs> พร้อมไพมนตีเม็ดหนึ่งนั่งไปทั้ง <coughs> หอละดีก็ เม็ดหนึ่งนั่นฟ่วงไปทั้งปัจจิมและหนใต้ให้อยู่ มาอันมาอาปากต้านจ้าต่อเอ็นดูเพิ่นว่า เม็ดหนึ่งฟ่วงไปทั้ง <coughs> มีเสียผ้าอาภรณ์เม็ดหนึ่งนั่นฟ่วงไปทั้งอุดรและสร้างให้อยู่มาอยู่สั่ง เมืองใหญ่น้อมขวนเขานำมาก็ข้าเถือน เดี๋ยวอะไรได้ล่ะ เบิ่งถึงตัวข้างไกล ของไปงามของไปบัวงาม ของไปสิงามบ่ได้ถือเลข
เอาไข่ขอยเด้ เอาไปใส่หันพี่แม่กระต่ายบ่
ใส่น้ำเพิ่นสิเป็นหยัง
มันยังดอกว่าจะจำได้
นี่ก็แม่นเหมือน แม่นบ่นี่
แม่น
บ่แม่นอยู่หรอมัน
คนไกลตั้ง ทั้งแหลมๆบ่แม่น เอา บอกเลขน้ำก็ดีแล้วเลยวางที่ วันเพิ่นบอกเลขน้ำอยู่บ่
บ่กูสนใจอยู่ บ่กูสนใจอยู่
คักบ่บ้าน014พะนะ
ไหนมาเบิ่งกันไหม
ให้นักเข้าเบิ่งแน่
เพิ่นว่าได้014แล้วนี่ ได้เห็นก็ว่าเบิ่งเอาได้นี่
เบิ่งนำกันเนี่ยหาผู้อื่นได้ตัวอื่นมุ่น
มันสิบ่คิวตัวเดียวกันนี่ละ
ตัวเดียวกันนี่แหละที่
ต้องใช้แว่นตาเบิ่ง
ขอหลายอยู่ได้ดอกเงิน
นี่แม่ของไอ้ เลขนี่มันเป็นเลข เป็นสาม
ปสมบูรณ์ มา
แม่มันส่งเบิ่งอยู่น่ะมันจังเห็น
เออ
โอ้ดอกได้
แม่นมากินข้าวนำกันนะยายบุญ ไฟไว้เลย
โอ้ยอันนี้มันคือซื้อครับแท้นอกัน
เอามาให้เพิ่น
ยังเป็นตะบ่มีหยังจังแนวแท้นอ
ของเจ้าของเอง
ของเจ้าของ <laughs> มันคือซื้อ
เสียงเจ้าของเองเด้อ
คือบ่ขอที่คือเพิ่นเนี่ยเนาะ
ของบ่ยายที่ละว่าเสียงเจ้าของมันก็ได้
ใกล้ๆเจ้ามัน
ซื้อคักซื้อเนี่ย
นี่ไก่แล้วเบิ่งตะข้างไว้
เอานี่คุณ
ของมันยายบุญงามเพิ่นว่าเพิ่นได้เข้าหลายแล้วปีนี้แม่
งามงาม
เอาไก่นี่มันอยู่จักตัวใส่ไก่เจ้า
คุณเอาไปแล้วเนี่ย
แต่ว่าก็ บ่มีได้เงินคือเพิ่นวะ
บ่ได้เงินคือเพิ่นเอาไป เอาบ่ได้ก็ยามได้ได้พุ่นนะ
เงียนหลังเจ็บแอว
เจ็บแอว
เอาไปบูชา ไว้
ปีหน้าได้หลายกว่านี้ คนดี
เลี้ยวซ้ายไปควมเกี่ยวอยู่ดอกว่าดีอยู่ดอกก็พ่อ
ยัดมันก็มาหาแพงอันนี้ให้เล่าหน่ะแม่
มีอยู่ขอเดียวไกลๆหุ่น เอา